สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่านพบกับช่องนิยายเสียง YouTube บ้านนิยายศรีมาลา อี พี นี้แอดได้ลงนิยายเรื่องพรหมรักข้ามรุ่นต่อจากตอนที่แล้วให้ได้ฟังกันนะคะ ก่อนฟังนิยายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ นิยายเรื่องพรหมรักข้ามรุ่นบทประพันธ์โดยเรญ่าผู้อ่านศรีมาลา ความเดิมตอนที่แล้ว โตโน่ไม่กินป้อนผมแทนก็ได้นะครับ เขาไม่พูดเปล่าแต่ก้มลงงับกีวีเข้าปากเคี้ยวก่อนจะทำหน้าเยเก อืม ผมว่ามันยังไม่ลืมต้นดีมั้งครับ ดีแล้วที่โตโน่ไม่กินเข้าไปเพราะไม่งั้นแกคงเข็ดกับการกินกีวีไปอีกนานฉันไม่แน่ใจว่าเขาแกล้งพูดหรือพูดจริงจึงจิ้มกีวีในจานมากินบ้าง อืม จริงของคุณนะคะมันยังเปรี้ยวอยู่เลยอะ เราสองคนมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะออกมาซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่ฉันกับเขาอยู่ด้วยกันเกินชั่วโมงโดยไม่ทะเลาะกันเหมือนทุกครั้งแต่ก่อนที่เราจะได้คุยกันต่อมือถือของเขาก็ดังขึ้นและดูสีหน้าไม่ดีสักเท่าไหร่ มีคนไข้ด่วนเหรอคะ ฉันถามเมื่อเขาวางสาย เปล่าหรอกครับ เมื่อกี้พี่ทะเลโทรมา เหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าสีหน้าคุณดูไม่ดีเลยอะ พี่ทะเลบอกว่าพี่สาวคุณถูกทำร้ายตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พี่ตา ตอนที่สี่ ฉันขอตามมหาสมุทรไปพังงาด้วยในวันรุ่งขึ้นเพราะอยากไปเยี่ยมพี่ตาแม้ว่าพี่ทะเลจะยืนยันว่าเธอปลอดภัยแล้วก็ตามเราไปถึงตอนบ่ายแก่ก็พาฉันไปที่บ้าน ฉันอยากเจอพี่ตาเร็วๆแต่ต้องผิดหวังเมื่อเธอกับสามีไม่อยู่บ้าน เนื่องจากไปธุระข้างนอกฉันปฏิเสธไปร่วมวงอาหารเย็นเพราะมีอาการเมาเครื่องมหาสมุทรจึงพาไปพักที่ห้องของพี่ตาช่วงรอให้แม่บ้านจัดห้องนอนแขกสำหรับฉัน ฉันหลับไปนานกระทั่งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาในห้องก่อนจะลุกจากที่นอนเดินออกไปดูจึงเห็นพี่ตายืนหัวเราะอยู่คนเดียวหน้าประตู โธ่ ไอเราหรือเป็นห่วงแทบตายจะต้องนั่งเครื่องมาเยี่ยมแต่ดูสิหัวเราะคนเดียวได้แบบเนี้ยสามีรูปหล่อคงปลอบใจจนหายเสียขวัญแล้วก็มัง พี่ตาหันมองมาทางฉันและตะโกนออกมาอย่างดีใจ ยายชุมาได้ยังไงเนี่ยแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยถามทีละประโยคก็ได้ค่ะแล้วมากอดชูแบบนี้เนี่ยหายใจไม่ออกนะคะ ยายน้องบ้าจะมาก็ไม่บอกก่อนถ้าคืนนี้พี่กลับไปที่เกาะเราจะได้เจอกันไหม ชุรีบนี่คะเห็นอิตาหมอจอมกวนบอกว่าพี่ถูกทำร้ายชูเลยขอตามเข้ามาด้วย หมอจอมกวนเอ๊ะ ชูหมายถึงคุณหมอมหาสมุทรนะเหรอ แหม บ้านเนี้ยมีหมอหลายคนหรือไงคะ บ้านนี้มีหมอแค่คนเดียวแหละ แต่ว่าพี่แปลกใจนิดหน่อย มหาสมุทรไม่น่าจะกวนใครเป็น เขาทั้งสุภาพและน่ารักออกจะปานนั้น พี่ยังนึกภาพเขาตอนทำตัวแบบนั้นไม่ออกเลย พี่ตามาอยู่ที่นี่ไม่ถึงเดือน ก็ถูกเขาดึงเข้าพวกไปแล้วเหรอคะ พี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว อีตานั่นทั้งกวนประสาทและยั่วโมโหเป็นที่หนึ่ง ปากก็จัดอย่างกับแม่ค้าในตลาด พี่รู้ไหมคะ น้องสามีน่ารักนิสัยสุภาพของพี่เคยว่าชุแก่มาแล้ว ลองคิดดูสิคะ ว่าจะมีผู้ชายสุภาพที่ไหนเที่ยวว่าผู้หญิงแบบนั้นกัน พี่ตาเหมือนจะไม่เชื่อคำพูดของฉัน และอย่าบังคับให้ฉันลงไปข้างล่างเพื่อคุยกับเขาและพี่ชายอีก คุยอะไรกันอยู่คะหนุ่มๆ ขอเราแจมด้วยได้ไหมคะ พี่ตาส่งเสียงทักทายสองหนุ่มที่นั่งอยู่ ได้สิครับพี่ตา ว่าแต่คนที่อยากแจมกับเราเนี่ย พี่ตาคนเดียวหรือว่าเจชุด้วยครับ นี่คุณ ฉันไม่เคยมีน้องชาย ไม่ต้องเรียกฉันว่าเจ๊ จะรีบหุบปากฉับ เมื่อนึกขึ้นได้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านตัวเอง และยังอยู่ต่อหน้าพี่ชายเขาอีก แต่คงช้าไปแล้ว เพราะพี่ทะเลกับพี่ตา ต่างมองฉันเป็นตาเดียว ที่ไปตวาดน้องชายหัวแก้วหัวแหวนของเขา ก่อนทั้งคู่จะหันไปสบตากันยิ้มยิ้ม ฉันละอยากเอาอะไรฟาดอิตาหมอนัก ที่ทำให้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาเลิกเรียกฉันว่าเจ๊ไปแล้ว จู่ๆก็ใช้คำนี้อีก ใครจะไม่หัวเสีย คราวนี้พี่ตาคงได้มีเรื่องซักฟอกฉันยาวเป็นแน่ เพราะพี่สาวคนนี้ยิ่งเป็นนกรู้อยู่ด้วย วันต่อมา พี่ตาพาฉันไปพักที่เกาะ แม่ฉันจะขอกลับบ้านเมื่อเห็นว่าพี่สาวไม่ได้เป็นอะไรแล้วทว่าเธอไม่ยอมยืนกรานจะพาฉันไปค้างที่เกาะสักสองคืน ฉันรู้ดีว่าไม่มีทางขาดเธอได้สักครั้ง เราทำอาหารเย็นกินกันเองเมื่อไปถึง ฉันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวทะเลบ่อยนัก หรืออาจจะเคยไปนับครั้งได้ ฉันชอบรีสอร์ทของพี่ทะเลมาก มิน่าพี่ตาถึงได้ดูมีความสุขนัก ได้อยู่กับคนที่รักและยังอยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม เราช่วยกันยกอาหารมาด้านนอก และเมื่อวางจานบนโต๊ะ พี่ทะเลที่เพิ่งเข้ามาก็ยื่นมือมาจับกุ้งทอดในจาน จึงถูกพี่ตาตีมือ แต่เธอก็ใช้ส้อมจิ้มกุ้งป้อนสามีอย่างน่ารัก ก่อนกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาดเสียก่อนนะคะ อ่ะ อ้าปากสิคะ อืม อร่อยที่สุดเลย เวลามีอาหารอยู่ในปากห้ามพูดค่ะ ครับ ว่าแต่พี่จะกินอาหารน่าอร่อยทั้งหมดนี้ได้หรือยังจ๊ะ ได้แล้วค่ะ พวกเรารอพี่ทะเลอยู่คนเดียวนี่คะ งั้นทุกคนนั่งเลย พี่หิวจะแย่อยู่แล้ว รีบเคลียร์งานที่ออฟฟิศแทบแย่ กับข้าวมื้อนี้ฝีมือตาเหรอจ๊ะ อาเป็นลูกมือเสียมากกว่าค่ะ วันนี้เชฟใหญ่ลงมือทำอาหารแสนอร่อยให้เรากินกันนะคะ ชูทำกับข้าวเก่งมาก ถ้าใครได้ชิมรับรองว่าติดใจทุกรายค่ะ งั้นวันนี้ก็ลาปากพี่สินะ กินข้าวต้มกับแซนด์วิชมาตั้งหลายมื้อแล้ว พี่ทะเล นี่จะบอกว่าเบื่อข้าวต้มกับแซนด์วิชของตาเหรอคะ ผมมองพี่ชายกับภรรยาหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ก็นึกอยากแต่งงานบ้าง แต่คงอีกนาน เพราะท่าทางคนที่ผมชอบไม่น่าจะยอมแต่งงานกับผมง่ายๆ ชุติกาพยศยิ่งกว่าแม่ม้าป่าเสียอีก ตอนนี้จึงได้แต่มองพี่ทะเลอ้อนเมียขำๆ เพราะพี่ชายผมไม่เคยงอให้ใครแบบนี้มาก่อน นายขำอะไรไม่ทราบไอ้คุณหมอ นั่นปะไร ที่กับน้องแล้วก็ไม่ยอมเชียว พี่ทะเลอยากฟังเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกล่ะครับ ไอ้หมอนี่ ไปอยู่กรุงเทพไม่กี่เดือน ปากคอเราะรายขึ้นมาเชียว เอาเรื่องจริงสิวะ ผมก็หัวเราะพี่ชายที่กลัวเมียนะสิครับ ไอ้หมอ พี่ทะเลบอกเองว่าให้ผมพูดเรื่องจริง อย่าโวยกันสิครับ ผมกับพี่ชายมองหน้ากัน ก่อนจะหัวเราะออกมาพร้อมกัน โดยที่สาวๆพลอยหัวเราะไปกับเราด้วย แต่สายตาที่พี่ทะเลมองผมสลับกับชุติกา มันส่อแววว่าเขารู้ทันว่าผมคิดอะไรอยู่ นายอย่าเพิ่งหัวเราะเยาะฉันไป เอาไว้นายมีเมียเมื่อไหร่จะรู้ พี่ไม่ต้องมาหาพวกหรอกนะ ผมมีวันกลัวเมียเสียละ เออ แล้วพี่จะคอยดู แต่ตอนเนี้ยนายหาเมียให้ได้ก่อนเถอะ มัวแต่ทำงานระวังจะมีลูกไม่ทันใช้ ผมอายุยังไม่ถึงสามสิบนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบเสียหน่อย อีกอย่าง ถ้าผมอยากมีลูกทันใช้ ผมหาเมียเป็นแม่ม่ายลูกติดเอาก็ได้นี่ครับ จริงไหมครับเจ๊ ผมหันไปถามชุติกาที่หันมองผมตาเขียวปัด ขณะคุยกับพี่ทะเล ผมชำเลืองมองชุติกาตลอดเวลา เธอเอาแต่ก้มหน้าก้มตาตักข้าวเข้าปาก แต่ผมรู้ว่าเธอกำลังฟังเรื่องที่ผมกับพี่ชายสนทนากันอยู่ ผมเองก็ต้องการเช่นนั้น กลับมาคราวนี้ นายจะอยู่สักกี่วันล่ะ ผมลางานได้แค่สามวันครับ นายปรับตัวเข้ากับที่นู่นได้แล้วสิ อันที่จริงผมแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับ จะมีบ้างก็เพียงบรรยากาศกับผู้คนที่แตกต่างไปจากที่นี่ ผมคงคุ้นชินกับภาษาใต้มานาน อย่างอื่นก็สบายๆครับ ตาลายกับตึกสูงๆอยู่บ้าง แต่ก็เริ่มชินแล้วล่ะ นายคิดจะกลับมาทำงานในโรงพยาบาลที่นี่ไหม เรื่องนั้นผมยังไม่ได้วางแผนไว้ครับ อยากใช้ความรู้ที่มีทำงานให้เต็มที่มากกว่า จะอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น พี่กับนายหัวไม่มีปัญหา เรื่องที่นายไปทำงานไกลๆ แต่คุณน้าผกาต่างหากที่นายต้องกังวล ผมก็คิดแบบพี่ คุณแม่ถามผมแทบทุกวัน ว่าเมื่อไหร่จะย้ายกลับมาทำงานแถวบ้านเสียที ผมเองก็บ่ายเบี่ยงท่านไปวันต่อวัน เอานา อีกหน่อยแม่นายก็ชินไปเอง ยิ่งถ้านายเกิดไปปิ๊งสาวทางโน้น บางทีนายอาจต้องลงหลักปักฐานอยู่กรุงเทพก็ได้ ใครจะไปรู้ ฉันแอบฟังพี่น้องคุยกันเงียบๆ จะว่าไปก็ไม่ใช่การแอบฟังเสียทีเดียว พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเพียงสองคน แต่เรากำลังร่วมรับประทานอาหาร สนทนากันตามประสาคนในครอบครัว จากที่ได้ยิน อีตาหมอเป็นลูกชายที่แม่ห่วงมาก และยังมีพ่อกับพี่ชายที่รักมาก โถ ที่แท้ก็เป็นลูกแง่ เรารับประทานอาหารกันอิ่มแล้ว นมนมออกไปเดินเล่นตรงชายหาดฉันกับพี่ตาช่วยกันล้างจานอยู่ในครัว และพี่สาวก็เปิดโต๊ะสอบสวนฉันทันที ตั้งแต่พี่ไม่อยู่ ชุเป็นไงบ้าง ที่บ้านยุ่งมากหรือเปล่า แรกๆก็วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนเนี้ย ชุจัดการทุกอย่างได้สบายมาก พี่ตาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่เกรงใจชุจัง ดูแลทุกอย่างให้พี่มาตลอด พี่รู้สึกว่าตัวเองเอาเปรียบน้องยังไงก็ไม่รู้ ชุต่างหากที่เอาเปรียบพี่ คุณลุงกับพี่ตาให้ที่อยู่ที่กินชุกับหลานมาตั้งหลายปี ถ้าไม่มีพี่สิคะ ป่านเนี้ยชุอาจต้องกินนอนข้างถนนก็ได้ คิดอะไรอย่างนั้น คนเก่งและขยันอย่างชุไม่มีทางลำบากหรอก พี่ว่าวันข้างหน้าชุอาจเจอใครสักคนที่ดูแลชุได้ดีกว่าพี่อีกนะจ๊ะ พี่ตาแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีหรอกค่ะคนที่พี่พูดถึง จริงดิ จริงที่สุดค่ะ แล้วน้องสามีสุดหล่อของพี่ล่ะ พี่เห็นนะ ว่าเวลาเขามองน้องสาวพี่ สายตาเขามองแปลกๆ พี่ตาแล้วก็ไม่มีหรอกค่ะ แต่หมอนั่นน่ะอายุน้อยกว่าชูตั้งหลายปี เขาไม่มาชอบชูหรอก ชูไม่รู้อะไร สมัยนี้ผู้ชายชอบมีแฟนอายุมากกว่าเยอะแยะ อีกอย่างพี่ไม่เห็นว่าชุจะดูอายุมากกว่าหมอมากมาย แถมน้องสาวพี่ทั้งสวยและหน้าเด็กกว่าอายุตั้งเยอะ ที่สำคัญเขาน่ะสเปคชุเลยไม่ใช่หรอ หน้าตาเกาหลีหุ่นก็น่าฟัด พี่ตา พูดอะไรก็ไม่รู้ หยุดเอาน้องสามีปากเสียของพี่มาขายชูได้แล้ว เขาจ้างพี่มาเท่าไหร่ล่ะ ถึงได้อวยกันสักขนาดนั้น บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า ชูไม่หลงกลไปชอบผู้ชายกวนประสาทอย่างตาหมอตาตีคนนั้นหรอก แน่นะ คุณหมอมหาสมุทรน่ะอย่างกับโอป้าเชียวนะ แน่ค่ะ บอกให้เขาไปผ่าหมาออกจากปากเสียก่อนเถอะ ถ้ามหาสมุทรปากหวานขึ้นมา น้องจะเปลี่ยนใจเหรอ พี่ตา ชุบไม่พูดกับพี่แล้ว ไปเดินเล่นดีกว่า ฉันเดินหนีการถูกซักฟอกมาถึงชายหาด คิดอะไรเรื่อยเปื่อย และความคิดทุกอย่างก็อยู่อยู่ที่หลานชายเช่นเคย คิดต่อไปว่าถ้าโตโน่มาที่นี่ ป่านนี้คงลอยตุ๊บป่องอยู่ในน้ำนั่นแหละ ก่อนที่จะได้คิดอะไรต่อ พี่ตาก็เดินมาหาฉัน คิดถึงใครอยู่ ใจลอยเชียว คิดถึงเจ้าตัวแสบโตโน่ค่ะ ชูน่าจะพาโตโน่มาด้วย ชูเห็นว่าใกล้สอบแล้วเลยไม่อยากให้โตโน่หยุดเรียน อีกอย่างตอนนั้นตัดสินใจปุบปับ ก็ตามหมอบอกจะกลับบ้าน เพราะอยากมาเยี่ยมพี่ตา ชูก็เลยขอตามมาด้วย เอาไว้ปิดเทอมค่อยพาเจ้าอ้วนมาเที่ยวก็ได้ ว่าแต่หมอเขารู้หรือเปล่าว่าโตโน่ไม่ใช่ลูกชุ ไม่รู้ค่ะ พี่ตาถามทำไมคะ เปล่า พี่แค่อยากรู้ นี่พี่ตายังไม่เลิกคิดเรื่องจับคู่เขากับชูอีกเหรอคะ เสียเวลาเปล่าค่ะ ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากมีภาระหรอก ชูอยู่กับหลานสองคนก็สบายดี พี่ตาไม่ต้องกังวลว่าชูจะไม่มีใครดูแลตอนแก่หรอก โตโน่เหมือนลูกของชุ โตขึ้นแกคงไม่ปล่อยให้ชุเน่าคาบ้านหรอกมั้งคะ มันก็จริงนะ แต่ถ้าแม่ของโตโน่อยากได้ลูกคืน ชุจะทำยังไง ไม่มีทางค่ะ โตโน่เป็นลูกของชุ ชุเลี้ยงแกมากับมือตั้งแต่เด็ก ยายเด็กใจแตกนั่นแค่ให้โตโน่อาศัยท้องมาเกิดเท่านั้น ชุไม่ยอมให้แกกลับไปอยู่กับแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบแน่ สาวๆ มาเล่นน้ำกันเถอะครับ พี่ทะเลตะโกนมาแต่ไกล เรียกให้เราไปสมทบ ขณะกำลังเดินลงทะเลโดยมีน้องชายอยู่ข้างๆ พี่ตาหันมาหาฉัน หยุดคิดเรื่องนั้นได้แล้ว เราไปเล่นน้ำกันเถอะ ไม่เอาแล้วค่ะ พี่ตาไปเถอะ ชุไม่ชอบตัวเปียก มาทะเลทั้งทีไม่ลงเล่นน้ำได้ยังไง น้ำทะเลที่นี่สวยน่าเล่นออก แน่ใจนะว่าจะไม่ลงไปจริงๆอ่ะ แน่ใจค่ะ พี่ตาไปเล่นกับพี่ทะเลเถอะ ชุขอนั่งอยู่บนฝั่งก็สนุกตามแล้ว ฉันนั่งมองพี่สาวกับพี่เขย จูงมือกันเดินลุยน้ำทะเลอย่างสนุกสนานก็พลอยมีความสุขไปด้วย พี่ตาช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดี พี่ทะเลทั้งนิสัยดีและหล่อ เป็นที่พึ่งพิงได้ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ต้องการเท่านี้ในชีวิต แต่งงานกับผู้ชายที่รักเรา พร้อมที่จะดูแลกันไปจนแก่เฒ่า แต่จะมีสักกี่คนที่สมหวังมีความรักหวานชื่น ฉันคงไม่มีวันนั้น ไม่ลงเล่นน้ำด้วยกันเหรอครับเจ๊ อิตาหมอปากเสีย ทำให้ฉันอารมณ์เสียอีกครั้ง ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่า เขาจะตอกย้ำเรื่องอายุฉันไปทำไม นี่ จะให้บอกสักกี่ครั้ง คุณถึงจะเลิกเรียกฉันว่าเจ๊ ผมชอบจัง เวลาคุณโกรธเนี่ย ดูสิ แก้มแดง ปากก็แดง น่ารัก น่าจูบที่สุดเลย เขาว่า และยังเอานิ้วมาแตะที่ปากฉัน อิตาหมอบ้า ผู้ชายบ้าอะไรปากเสียที่สุด ฉันว่าและเดินหนีเขา จะไปไหนล่ะคุณ เล่นน้ำกันดีกว่า ดูสิ พี่ทะเลกับพี่สาวคุณสวีทกันในน้ำน่าอิจฉาออก อยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวเถอะ ฉันไม่อยากอยู่กับผู้ชายปากเสีย หรือเป็นผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงได้ชอบหาเรื่องผู้หญิงนัก ฉันว่าและเดินต่อ แต่ถูกเขาจับมือเอาไว้ พูดอย่างนี้หมายความว่าไงเจ๊ ก็หมายความอย่างที่พูด รูปร่างหน้าตาเนี้ยไปทั้งตัวแบบเนี้ย เป็นคิงหรือควีนล่ะ มันจะมากไปแล้วนะชุติกา ทำไมรับความจริงไม่ได้หรือไง ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมเป็นอะไรกันแน่ ผมไม่แคร์ ถ้าใครจะมองว่าผมเป็นอะไร แต่สำหรับชุติกา ผมไม่ยอมให้เธอคิดเช่นนั้น ผมเดินดุ่มๆเข้าหาเธอก่อนจะรวบร่างอรชรไปแบกไว้บนบ่า โดยไม่สนใจเสียงโวยวายของเธอ ส่วนพี่ชายกับพี่สะใภ้นะหรือ ก็จูบกันนัวเนียจนน้ำทะเลเปลี่ยนจากรสเค็มเป็นหวานไปแล้วทั้งหาด โดยไม่สนใจว่าผมกับชุติกาจะทะเลาะกันหรือเปล่า ทีนี้ล่ะ ชุติกาไม่มีพี่สาวเป็นตัวช่วย เธอจะได้รู้ว่าผมเป็นชายแท้ทั้งแท่ง ผมแบกเธอเดินลุยทะเลประมาณเอว จึงโยนลงน้ำ ก็ไม่อยากทำรุนแรงหรอก แค่แหย่เล่นนิดหน่อย ผมคงเป็นบ้าไปแล้ว ถึงชอบมองหน้าสวยๆเวลาโกรธ ยิ่งริมฝีปากอิ่มน่ารักยื่นเล็กๆ ผมแทบอยากบดจูบให้มันยื่นยิ่งกว่านั้น ไอ้หมอบ้า สนุกนักหรือไง ถึงชอบรังแกผู้หญิง ฉันตรงเข้าหาเขา จากนั้นก็โถมตัวใส่ด้วยความโมโห และจับศีรษะเขากดน้ำ ชอบแกล้งนัก จมน้ำไปเลย ผมปล่อยให้ชุติการะบายความโกรธให้พอใจ ก่อนจะโผล่จากน้ำ รวบร่างอรชรมากอดแนบแน่น เธอยังไม่เลิกพยศ รัวกำปั้นเล็กๆทุบผมไปหลายทีจนหอบเหนื่อย ผมหัวเราะชอบใจ กระชับอ้อมแขน รัดร่างนุ่มนิ่มเปียกน้ำแน่นขึ้น เธอรู้ตัวว่าถูกกอดอยู่นาน จึงเลิกทุบผม และพยายามดันร่างผมออก แต่ไม่มีทาง ชุติกาต้องได้รู้ว่าผมไม่ได้เป็นเกย์เสียก่อน ดวงตากลมโตจ้องผมราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ปล่อยฉันนะ ไม่ปล่อย จนกว่าคุณจะเลิกคิดว่าผมเป็นเกย์ เขาใช้มือข้างหนึ่ง ประคองท้ายทอยฉันไว้ ก่อนจะโน้มหน้าลงมาประทับจูบกับปากฉันแนบแน่น ฉันอึ้งไปชั่วครู่ รู้ตัวแค่ว่าตัวเองเม้มปากไว้แน่น แต่ขาแข้งมันอ่อนเป็นวุ้น มือไร้เรี่ยวแรง กว่าจะได้สติ เขาก็ผละออกจากฉัน หากมือแข็งแรงไม่โอบกอดอยู่ ป่านนี้ร่างของฉันคงลงไปนอนใต้น้ำเป็นแน่ ตอนนี้เชื่ออย่างสนิทใจหรือยังว่าผมเป็นผู้ชาย ฉันมองรอยยิ้มตรงมุมปากสีชมพูก็ถึงกับแค้น นี่เขากำลังยิ้มเยาะฉันใช่ไหม ไม่อยากเชื่อว่ามหาสมุทรจะทำแบบนี้ เขากล้าดียังไงมาจูบฉัน นี่มันจูบแรกของฉัน เมื่อนึกขึ้นได้ก็รัวทุบเขาอย่างต่อเนื่อง ฉันไม่เคยเจอผู้ชายที่ไม่เคยให้เกียรติผู้หญิงมากเท่าเขามาก่อน ทว่าคนอื่นกลับมองว่าเขาสุภาพอ่อนโยน โดยเฉพาะพี่ตาที่เอ่ยปากชมน้องสามีให้ได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ฉันอยากจะบ้า อีตาหมอตาตีคนนี้เนี่ยนะ เป็นสุภาพบุรุษและอ่อนโยน เขาตั้งตัวเป็นอริกับฉันตั้งแต่วันแรกที่พบกันเสียด้วยซ้ำ ชีวิตที่เคยสงบสุขของฉันปั่นป่วน เมื่อตาหมอมหาสมุทรเดินเข้ามาในวงจรชีวิต ถ้าไม่ติดว่าเป็นห่วงพี่สาวซึ่งเกิดเรื่อง ฉันคงไม่ขอตามเขามาพังงาด้วย และถูกตาหมอบ้าแกล้งให้ได้อายแบบนี้ ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ คนบ้า ฉันตั้งใจเก็บจูบแรกของฉันไว้ให้ผู้ชายที่เขารักฉัน ไม่ใช่เด็กบ้าจอมเกลียนที่ยืนจ้องฉันอยู่ตรงหน้ายามนี้ ไอ้หมอบ้า กล้าดียังไงมาจูบฉัน ผมเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำแบบนั้นกับเธอเช่นกัน แต่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมาพูดใส่หน้าว่าผมเป็นเกย์สักครั้งในชีวิต ส่วนเรื่องพูดนินทาลับหลังนั้น ผมไม่ใส่ใจ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบผมจึงอยากพิสูจน์ให้ชุติกาเห็นว่า ผมเป็นผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แค่นั้น ผมตกใจกับปฏิกิริยาที่เธอตอบกลับ เธอต่อว่าผมและร้องไห้โวยวายราวกับว่าผมรังแกเธอ มันแค่จูบเดียว ผมยังไม่ได้ใช้ลิ้นเข้าไปในปากเธอด้วยซ้ำ ผมไม่คิดว่าผู้หญิงที่เคยมีสามีและมีลูกแล้ว จะห่วงเนื้อห่วงตัวมากขนาดนี้ แต่เมื่อเห็นน้ำตาบนแก้มใส ผมก็ใจเสีย ชุติกา ไม่เอาน่า มันก็แค่จูบ ผมขอโทษ ผมประคองใบหน้าสวยไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ใช้ปลายนิ้วเกลี่ยน้ำตาเบาๆ คนบ้า คุณมองเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฉัน ผมขอโทษ ใครใช้ให้คุณมาว่าผมเป็นเกย์ก่อนล่ะ ไม่ต้องมาแก้ตัว อิตาบ้า นี่แน่ โธ่ แล้วต้องให้ทำยังไง คุณถึงจะหายโกรธ ผมถามก่อนจะรวบกำปั้นเล็กๆเอาไว้ งั้นเอางี้ ผมให้คุณจูบคืนก็ได้ อีหมอบ้า ฉันไม่ยุ่งกับคุณแล้ว ฉันสะบัดตัวหลุดจากเขามาได้ก็เดินลุยน้ำขึ้นฝั่ง แต่หูยังได้ยินเสียงเขาตะโกนตามหลัง ตกลงคุณหายโกรธผมแล้วนะชุติกา แน่ใจนะว่าไม่จูบผมคืน ผมให้จูบหลายๆครั้งเลยก็ได้นะครับ